ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่นอกบ้าน Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอยู่ที่สวนยางพารานะครับ ในคลิปนี้ผมจะมา แนะนำอุปกรณ์นะครับ ที่ผมจะใช้ในคลิปต่อๆไปนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ระยะเวลาก็ประมาณเกือบ 20 วันครับ ประมาณครึ่งเดือนนะครับ ก็หลังจากนี้เนี่ยผมจะทำคลิปจะเป็นคลิปแนวแคมปิ้งนะครับ ซึ่งจะเน้นที่อุปกรณ์แล้วก็การทำอาหารบรรยากาศในป่านะครับ เป็นส่วนใหญ่ช่วงก่อนเนี่ยผมรออุปกรณ์นะครับที่ผมสั่งเข้ามา ตอนนี้ก็ได้อุปกรณ์หลายชิ้นนะครับ เกือบจะครบตามจำนวนที่สั่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ในกล้องเนี่ยน่าจะได้ยินเสียงนะครับ ฝนกำลังจะตกครับผม ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับ ใน เย็นนี้ มีเสียงฟ้าร้องแล้วก็ฝนเริ่มปล่อยๆลงมาครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือผมจะ มาแนะนำอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับที่ อุปกรณ์ที่จะใช้ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผม สั่งมาเองนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือว่าไม่ได้มีใครส่งมานะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนี่เลยครับ เป็นตะเกียงครับผม นี่ครับ เป็นตะเกียงสีดำนะครับ ชาร์จแบต ไม่มีโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จแบตอย่างเดียวครับผม ซึ่ง ตอนที่ได้ของมาเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆ สวยมากๆครับ เป็นตะเกียงที่สวยมากนะ มีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ สามารถ หรี่ไฟ นะครับ หรือว่าเพิ่มความสว่างได้ ก็คิดว่าน่าจะใช้ดีนะครับ เดี๋ยวต้อง ลองไปใช้ดู สักคลิปหนึ่งนะครับ ว่าจะ ใช้ดีแล้วก็แบตเนี่ยจะทนอึดทนขนาดไหนนะครับ นี่ครับ สวยมาก ราคาอยู่ที่ประมาณ รู้สึกว่าจะ129 บาทนะครับ ประมาณนี้ ก็นี่เป็นชิ้นแรกนะครับที่ผมได้มาแล้วจะนำไปใช้ในคลิปต่อๆไปครับผม ชิ้นแรกนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมเคยมี แล้วก็เพื่อนๆเคยเห็นในช่องอยู่แล้วเนี่ยผมก็จะ ไม่นำมารีวิวหรือว่าแนะนำนะครับ ก็อย่าลืม เดี๋ยวติดตามดูคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าตะเกียงที่ผมสั่งมาเนี่ยจะใช้งานได้ดีขนาดไหนครับผม มาที่ชิ้นต่อไปนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นอุปกรณ์ที่ผมสั่งมาเองทั้งหมดนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ผมสั่งมาเองทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปจะเป็น นี่ครับ จะเป็นคล้ายๆกับ หม้อทำอาหารนะครับ ผมจะใช้ ใส่ข้าว แล้วก็ใช้ทำอาหารพวกต้มนะครับ นี่ครับ มี มือจับแบบนี้ นี่ครับ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะ ก็สวยมากๆครับ ตัวนี้นะ ไม่รู้ว่าชิ้นอื่นเนี่ยเป็นเหมือนกันหรือเปล่าสำหรับ ชิ้นนี้นะที่ผมสั่งมาเนี่ย มันฝามันปิดยากนิดนึงครับ แต่ การใช้งานเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีว่า จะเป็นยังไงจะใช้ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอติดตามในคลิปเช่นเคยครับ ผ่านไปสำหรับอุปกรณ์ชิ้นที่2นะ น่าใช้ทั้งนั้นครับ แต่ละอย่าง สำหรับชิ้นที่3นี่เลยครับ ดูแบบนี้ก็คงจะไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ชิ้นที่3คือ เพื่อนๆได้ยินไหม เสียง ฟ้าร้องนะครับ เสียงฟ้าร้องนะ ก็สำหรับชิ้นนี้นะครับ เป็นเลื่อยครับผม นี่นะ กดตรงนี้ ความยาวใบเลื่อยประมาณ 10 นิ้วครับ 10 หรือว่า 12 นิ้วนะผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูว่าจะ ใช้ดีขนาดไหน ผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับเนี่ย ยังไม่ได้ลอง ก็คิดว่าน่าจะใช้ดีครับ ผมจะนำมา เลื่อยไม้ไผ่นะครับ เลื่อยไม้หรือว่าไม้ไผ่ที่ใช้ในคลิปนะครับ เพื่อความสะดวก น่าจะใช้งานได้ดีครับ ก็ เป็นเลื่อยที่พับเก็บแบบนี้ได้นะครับนี่พกพาสะดวก เดี๋ยวมารอติดตามเช่นเคย ว่าจะ ใช้งานได้ดีขนาดไหน ผ่านไปละสำหรับอุปกรณ์ชิ้นที่3นะครับ ส่วนชิ้นต่อไป นี่ครับ มาในรูปแบบกระเป๋าแบบนี้ ดูด้านในนะ นี่เปิดออกมา หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ซึ่ง เจ้าตัวนี้ก็คือตะแกรงนะครับสำหรับก่อไฟ เดี๋ยวผมจะ ลองประกอบให้เพื่อนๆได้ดูนะ นี่ครับมันเป็นพับมาแบบนี้นะ นี่ครับ ประกอบ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ตั้งแบบนี้ แล้วก็นี่ครับ มันจะหมุนเจ้าตัวนี้ออกมา นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ด้านในเนี่ย ตรงนี้นะก็จะมีตะแกรงครับ สำหรับใส่ฟืน ใส่ถ่าน ด้านบนก็จะ วางแบบนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวรอง ขี้เถ้าด้านล่างนะครับ นี่ครับ ด้านบนก็ เป็นตะแกรงนะครับ ยกตัวอย่างนะ นี่เหมือนใช้ตัวนี้ ทำแบบนี้ครับ ก็บริเวณนี้ก็จะไม่ร้อนนะ ความร้อนก็จะขึ้นเฉพาะด้านบน ใช้งานได้ดีครับ คิดว่านะ คิดว่าอย่างนั้น นี่ พับเก็บง่ายครับ นี่ครับ พับแบบนี้ ใส่ในถุงครับ นี่ครับ อุปกรณ์ชิ้นที่ 4 นะครับ ก็ชิ้นต่อไป หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น ผมสั่งมาเป็น2แบบ นี่ครับ ดูเผินๆเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ อาหาร ยา กำจัดหนู ความจริงแล้ว เพื่อนๆลองไป search ดูได้นะครับ ไป search ดูนะครับ นี่คือขี้ไต้ครับ ขี้ไต้คือ ตัวสำหรับ จุดไฟนะครับ ก็สามารถจุดไฟเสร็จแล้วก็นำไปใส่ในตะแกรง ตัวเมื่อกี้นะครับ เพื่อที่จะ จุดไฟได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เน้นความสะดวกสบาย นะครับ นี่ครับ ถูกมากนะครับ ถุงหนึ่งก็ประมาณ10กว่าบาทเอง ไม่รู้คนขายจะได้กำไรจากอะไร ก็นี่เป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอีกอันหนึ่งนะครับ ต่อไปครับ นี่ แก้วน้ำเป็นแก้วไม้นะครับ แก้วไม้นะ ตกไม่แตกแน่นอน นี่ครับ ก็ จะพกแก้วน้ำแบบนี้ไปด้วยนะครับ ใช้ ใส่กาแฟ ใส่น้ำดื่มนะครับผม ต่อไปครับ นี่ กาน้ำครับ ขนาดพกพา นี่ครับ ขนาดเล็กนะครับ ความจุประมาณ เกือบ1 ลิตร ใส่น้ำได้เกือบ1 ลิตรนะ ใช้ ต้มน้ำ ชงกาแฟ ชงมาม่าครับผม ก็ อันไม่ใหญ่นะครับ พกพาสะดวก ชอบมากครับ ผ่านไปชิ้นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ก็ มาดูชิ้นต่อไปครับ นี่ พกแม้กระทั่ง เขียงครับ เขียงไม้ สวยมากครับผม เป็นเขียง ไม้ มะม่วงนะ เขาบอกว่าเป็นไม้มะม่วง นี่ครับ พกเขียงไปใช้ด้วยนะครับ เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ เรียกว่าอุปกรณ์ประเภทไม้แล้วกัน นี่ครับ ส่วนนี้จะเป็น เหมือนชามนะ จะว่าถ้วยก็ไม่ใช่ นี่ครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ ก็เป็นไม้ทั้งอันนะครับ ไม่แตก ตกไม่แตกครับ แล้วก็จะมี ถ้วยครับเพื่อนๆ นี่ครับ สวยมากๆ เป็นถ้วยไม้ แบบนี้นะ สวยมากครับผม ก็ ถ้วยไม้เนี่ย เป็นไม้มะม่วงนะครับ ผมลืมบอกราคาแต่ละชิ้นไปเลย เพราะว่าผมจำไม่ค่อยได้ จำได้แค่ตะเกียง ตะเกียงเลยประมาณ ไม่ประมาณอะตะเกียงเนี่ย129 บาทจำได้ นอกนั้นผม จำไม่ค่อยได้ละก็แต่ละชิ้นก็ประมาณไม่เกิน200นะครับ จะมี ไม่เกิน200แต่ละชิ้น นี่แหละครับเป็นอุปกรณ์ส่วนใหญ่ ถือว่าส่วนใหญ่แล้วนะที่ผมได้เพิ่มเข้ามา จะมีอีกอันนึงที่ผมสั่งไปแล้วแต่ว่าของเนี่ยยังส่งมาไม่ถึงเพราะว่า เป็น pre-order นะครับส่งมาจากประเทศจีน จะเป็นตะแกรงเหล็กครับสำหรับ เราก่อไฟข้างใต้ แล้วก็ นำกาต้มน้ำนำหม้อนะครับไปวางได้ประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราวางกาต้มน้ำถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ก่อไฟข้างใต้นะครับ เราสามารถนำกาต้มน้ำนำถ้วยชามวางบนนั้นได้ครับเป็นตะแกรงเหล็ก ชิ้นนี้จะแพงกว่าเพื่อนครับราคาประมาณ200กว่าบาทประมาณ250นะครับ แล้วก็ผมก็มีนี่เลย ภูมิใจนำเสนอ เรียกว่าฝากอุดหนุนกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนี่ครับเป็นมีด ที่ผมสั่งทำขึ้นมานะ ราคา ไม่แพงครับ ขนาดเหมาะมือนะ นี่ครับ ความยาวใบมีดประมาณ10นิ้วครับ สันหนาเนี่ยก็ประมาณ 5-6 มิลนะ คมมากครับ ก็ใช้งาน ได้หลากหลายครับใช้งานทั่วไปเข้าป่า ฟันไม้หนักๆครับฟันไม้ไผ่ไม้ใหญ่ๆได้ ไม่บินไม่หักแน่นอนครับเพราะว่า ช่างการันตีแล้ว แล้วก็ผมเคยลองนำไปใช้ด้วยรู้สึกว่าใช้ดีครับ เป็นมีดเล่มที่อยู่ที่บ้านนะครับไม่ใช่เล่มนี้เล่มนี้จะสั้นนิดนึง ราคาเนี่ย ผมให้แบ่งปันเลยถูกๆนะครับ490 บาทรวมส่งไปเลยนี่ครับ ถูกมากๆ490 บาท รวมส่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าชุดนี้หมด ราคานี้ไม่ได้นะครับจะเป็น590 บาทนะครับ ชุดนี้ถือว่าไม่บวกเพิ่มนะครับจากที่สั่งทำมา ก็ถือว่าแบ่งปันกันไปครับนี่ครับ ใช้งานดีมากเดี๋ยว ในคลิปต่อๆไปผมก็จะ นำมีดพวกนี้นะครับไปใช้ เพื่อนๆก็จะได้เห็นนะครับว่า ใช้งานได้ดีขนาดไหน ที่ผ่านมาก็มีบ้างนะครับที่นำไปใช้ จะเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ผมนำไปใช้อยู่ที่บ้าน แล้วก็นี่ครับเพิ่งมาเลย ก็จะราคาเดียวกันครับ490 บาท ไม่มีฝักนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่มีฝัก นี่ครับเล่มนี้จะเล็กนิดนึง จะเป็นมีดเหมือนมีดทรง ทรงมีดม้งนะครับ ก็คือจะ เว้าตรงนี้ ด้ามครับ ด้ามจะเป็นด้าม ไม้สักนะครับ ความยาวใบมีดก็ประมาณ10นิ้วครับ ใช้งานได้ดี ตัวนี้สันหนาประมาณ5มิลครับ ก็ ราคาเท่ากันนะครับ490 บาทรวมส่ง หมดชุดนี้ก็จะ ไม่มีแล้วนะ ราคานี้ จะปรับขึ้นไปน่าจะ550 บาท หรือว่า590 บาทครับ น่าจะเป็น590รวมส่งนะครับ แต่ว่าชุดนี้นะ ชุดนี้จะเป็น490รวมส่ง จะมีอยู่4เล่มนะครับ นี่ครับ ใครชอบหนาๆแบบนี้ อ้วนๆนะครับ สันหนาประมาณ6มิล ครับใบมีด ความยาวใบมีดประมาณ 9 ถึง 10 นิ้วครับ นี่อ้วนๆเลย ผมชอบมีดสไตล์นี้นะ ทรงนี้มันดูสั้นกระทัดรัดดี เสียดายอย่างเดียวคือไม่มีฝักแค่นั้นเองนะครับ 490 บาท ดูครับ คมนะครับ คมมาก นี่ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ สั่งซื้อเข้ามาได้ 490 บาท รวมส่งด้วยนะ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมจะนำไปใช้ในคลิปต่อๆไปครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากนี้เนี่ย รูปแบบการทำคลิปของช่องนอกบ้านเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เน้นบรรยากาศในคลิปนะครับ เน้นการทำอาหาร อาจจะไม่ได้พูดคุยมากนักนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับ ว่าหลังจากนี้คลิป ของช่องนอกบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงครับสำหรับใครที่สนใจมีดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ID Line นะครับ จะทิ้ง Line ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถทักไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะส่งอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ อุปกรณ์แบบนี้ที่ผมซื้อมาที่ผมสั่งมาเนี่ย สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่อยากจะ อนุเคราะห์อุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ของใหม่ของเก่าก็ได้นะครับต้องการที่จะส่งให้ผมนำมาใช้นะครับ หรือว่านำมารีวิวทักไลน์นะครับ ผมจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ข้างใต้นะครับ ทักไลน์เพื่อที่จะส่งของพวกนี้มาให้ผมได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่งครับผม ครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดแชร์ให้กับนอกบ้าน Channel ด้วยนะครับ ก็รอติดตามคลิปหน้าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องรีบกลับบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะ กลัวว่าจะเป็นพายุนะครับ กลัวจะเป็นพายุลูกเห็บ ก็ต้องรีบเก็บข้าวของแล้วก็จะ กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ